สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาสอนทุกคนใช้ฟิลเตอร์หัวใจแบบนี้นะครับ ที่กำลังฮิตกันใน TikTok เลยนะครับ จะมีวิธีการทำยังไงบ้าง เราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป IG ของเรา แล้วก็ไปที่แว่นขยายหรือว่าปุ่มค้นหาที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหาชื่อผู้สร้างฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้ที่ข้างๆตรงนี้นะครับ เพื่อความชัดเจนก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่โปรไฟล์ของผู้สร้างฟิลเตอร์แล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดติดตามก่อนนะครับ ให้เรา refresh ไปจนกว่าจะมีแถบที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ไอคอนรูปยิ้มตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นจุดรวมฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปที่ข้างล่างนะครับ เพื่อหาฟิลเตอร์ Broken Heart Slow นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าจะมีฟิลเตอร์ Broken Heart เยอะมากเลยนะครับ แต่เราจะใช้ตัวนี้นะครับ Broken Heart Slow นะครับ ตัวนี้เลยครับ กดเข้าไปแล้วก็ลองใช้ดูได้นะครับ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ประมาณนี้นะครับ ลองใช้กันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากถ่ายแบบตั้งเวลาโดยที่เราไม่ต้องกดเองนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ชี้ลงก็จะให้เลือก Hand Free ตรงนี้ แล้วพอเราจะกดถ่ายนะครับ ก็ให้กดที่ปุ่มถ่ายค้างไว้จนกว่าจะขึ้นตั้งจับเวลานะครับ กดค้างไว้เลยครับ ก็จะจับเวลาอยู่ที่ 3 วินะครับ ตั้งเวลาเสร็จแล้วเราก็เอามือออกนะครับ แล้วก็เริ่มถ่ายได้เลยครับ อย่าลืมกดหยุดด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถเซฟไปอัพลง TikTok ได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้ฟิลเตอร์หัวใจที่กำลังฮิตกันใน TikTok เลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย